สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ปาดหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้จะมารีวิวคันเร่งไฟฟ้าของ F วัน Speed นะครับ ใส่ใน navara เอ็น พี สามร้อย นะครับ ผมสั่งมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีติดตั้งเบื้องต้นนะครับ แล้วก็การใช้งานนะครับ ว่าสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ชัดไหม ก็มีคู่มือนะครับ การติดตั้งแล้วก็การคืนค่าโรงงานนะครับ อันนี้ออปชันนะครับ ว่าจะตรงไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กเสียบนะครับ เสียบเสริมเข้ากับคันเร่งนะครับ เดี๋ยวมาติดตั้งกันนะครับ ขั้นแรกก็มุดไปข้างล่างนะครับ อ่า เดี๋ยว ก็คือ เนี่ยครับ สีน้ำตาลน้ำตาลนะครับเนี่ยนะครับ ให้เราดึงดึงนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ ถ้าดึงให้มันออกมาดึงเข้าหาตัวเรานะครับ ถ้าเราเรานอนนะครับ แล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็เอาคันเร่งไฟฟ้ามาติดตั้งนะครับ มันจะมีสองหัวนะครับ รูสีน้ำตาลนะครับ ใส่ไปในตัวของเอ่อคันเร่งนะครับ เดี๋ยวจะชัดๆก็สีน้ำตาลนะครับ เอามาใส่ในส่วนคันเหยียบนะครับ เซนเซอร์ ก็ใส่สวมปุ๊บนะครับ แล้วก็ดันเข้านะครับ แล้วก็อีกหัวหนึ่ง อีกหัวหนึ่งจะเป็นฝั่งจากตัวรถนะครับ อันนี้นะครับ จะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน แล้วก็เอาหัวนะครับ เสียบนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบนี้มาจากตัวข้างบนตัวรถนะครับ เสียบเข้าผ่านกล่อง แล้วก็จากกล่องก็เสียบเข้าที่ตัวแป้นเหยียบนะครับ ทีนี้มาเริ่มการติดตั้งเบื้องต้นก่อนใช้งานนะครับ ทำการติดตั้งกันนะครับ จากวิธีตั้งค่าขั้นแรกนะครับ ก็ให้เรานะครับ อืมเสียบปลั๊กถือตัวคันเร่งนะครับ เสียบเข้ากับอืมตัวแป้นเหยียบ ข้อที่สองปุ๊บก็เปิดสวิตช์กุญแจออนนะครับ ยังไม่ต้องสตาร์ทสตาร์ทนะครับ แล้วก็ดูสัญญาณที่กล่องนะครับ ออนนะครับที่กล่องเป็น ซี แอล นะครับ แล้วก็ให้เรากดปุ่มโหมดนะครับ ค้างไว้เป็น ซี เอช นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เหยียบเร่งค้างก็เป็น เอ ไอ นะครับ แล้วเราก็เอาเท้าออกจากคันเร่งได้เลยนะครับ ลองใช้งานนะครับ ติดเครื่องยนต์นะครับก็มีฟังก์ชัน เอ ไอ นะครับ โหมดอัจฉริยะนะครับ อืม เอ ไอ อันนี้ก็เป็น เอ ไอ อยู่แล้วนะ แล้วก็ต่อไปเป็นโหมด ซี โอ นะครับ ได้แล้วหนึ่ง เอช พี เหรอ เอ ไอ คือแบบคำนวณอัตรานะครับ ว่าเราเหยียบมันจะคำนวณแป้นเหยียบให้เรานะครับ แบบรอบมาไวนะครับอันนี้มันจะไวนะครับ พอดีผมรีแมปมาแล้วครับ อ่า นี่ เอ ไอ อันนี้เป็น เอช พี นะครับ เอช พี คือโหมดคันเร่งเร็วนะครับ ก็คือลองเหยียบนะครับ อันนี้คือแตะ แตะนิดนิดนึงนะครับ เดิมเดิมๆนะครับ ลองกด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าแตะนิดเดียวนะครับ มันมีถึง ยี่สิบสี่ ระดับนะครับ เราลองเลือกที่ ยี่สิบสี่ นะครับ คันเร่งไวนะครับ อาจจะลองแตะให้ดูนะครับเนี่ย แตะเบาๆนะครับเนี่ยนี่เป็นคันเร่งไวนะครับ อาจจะต่อไปต่อโหมดที่สองเลยนะครับ อันนี้ เอ่อ ปิดการใช้งานกล่องคันเร่งไฟฟ้า เพื่อใช้คันเร่งเดิมของรถยนต์นะครับ ซี โอ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยได้ลองนะ เดี๋ยวลองลองดูนะครับ ใช้ได้ไหม อืม จากคู่มือนะครับ ปิดการใช้งานคันเร่งไฟฟ้า ลอง ไม่แน่ใจว่าใช้ยังไงนะครับ นี่เป็น C กดนี่เป็น ซี เอฟ จะเป็นโหมดควันดำ อืม อ่าเดี๋ยวผมไป เอ ไอ แล้วก็ เอช พี ซี โอ นะครับ แล้วก็ อี ซี อี ซี ไม่มี อ่า มี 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 เป็นโหมดเห็นน้ำมันเลือกได้ยี่สิบสี่ระดับระดับนะครับ จะลองระดับที่หนึ่งนะครับ อืม ถ้าถามว่าเห็นผลไหม อืม มันต้องเอาไปใช้งานหรือเปล่า แต่เนี่ยเครื่องมันยานะ อ่ะลองยี่สิบสี่นะครับ เนี่ยเสียงเครื่องยานะครับ ลงไม่ไวอ๋อ น่าจะแบบกดแล้วมันน่าจะหน่วงนะครับ <laughs> อ่า ต่อไปโหมดที่สองเลยนะครับ โหมดต่อไป แอล โอ โหมดกันขโมยนะครับ กดค้างไว้เพื่อใช้งานหน้าจอเดี๋ยวผมขึ้น แอล ซี นะครับ ปิดใช้งานก็กดค้างจนกระพริบ แล้วรีบกดค้างไว้เพื่อปลดล็อก อาจจะดูกันนะครับ อ่า แอล ซี แล้ว ลองเหยียบนะครับ อ่า นี่ผมเหยียบสุดเลยนะ โอเคใช้ได้นะครับ โหมดนี้ พอคืนค่านะครับ คืนค่า กดค้างไว้กระพริบแล้วกด เอ่อ ผมทันไหมเนี่ย เอ่อ กดค้างไว้แล้วกดอันนี้ โอเคนะครับ ได้นะครับ ต่อไปเปลี่ยนโหมดนะครับ ซี เอฟ นะครับ โหมดปิดควันดำนะครับ ปิดใช้งาน ปิดควันดำ อ่า อย่าดูนะครับ รถผมรีแมปมาแล้วนะครับ จะดูที่ควันจะดำไหมอ่า จะลองมาลองปิดควันนะครับ อืม สามารถกดแบบเร่งด่วน วิธีใช้เหรอ ลองดูนะครับ อ่าเป็นอ๋อเป็นเบอร์หนึ่ง ดูครับมีกี่เบอร์นะครับ อ๋อมี แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า อ่าลองเบอร์หนึ่งนะครับ ถ้าถามผมนะ มันทำให้คันเร่งหน่วงนะครับ เอาลองเบอร์สิบห้านะ เนี่ยผมแตะแตะไปแล้วเนี่ย มัน มันทำให้คันเร่งหน่วงนะครับ ถ้าถามว่าปิดได้ไหมผมไม่ เหมือนกับว่าเขาตั้งใจว่าแบบวัดที่รอบ สามพัน ปุ๊บเหยียบคันเร่งถึง สามพัน ปุ๊บควันก็ยังไม่ออกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาปิดโหมดนะครับ ปิดโหมดก็คือกดค้างไว้นะครับ ออกได้ไหม อ๋อ โอเค อ่า เดี๋ยวโหมดต่อไปนะครับ เอช เอฟ เอช เอฟ ในนี่ไม่มีนะครับ มีไหม ไม่มีนะครับ เอช เอฟ มีแต่ เอช โอ แล้วก็เป็น เอฟ อี โหมดล็อกรอบนะครับ โหมดล็อกรอบก็คือ อ่า ผม ยังไม่อยากสาธิตดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวเครื่องมันจะค้างนะครับ